กันบ้างนะครับ จังหวัดลำปางก็มีการเตรียมความพร้อมในการดูแลผู้ป่วยเช่นกันนะครับ โดยทางด้านจังหวัดลำปางมีการจัดตั้งศูนย์ COVID and Home Isolation ครับ ประจำอำเภอเมืองลำปาง รองรับผู้ป่วยสีเขียว ป้องกันการระบาดของโรคเป็นวงกว้างครับ ทางด้านนายสันติ รังสิรุจินะครับ รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง พร้อมด้วยนายแพทย์ประเสริฐกิจสุวรรณรัตน์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดลำปาง แล้วก็หัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องครับ ก็ได้ตรวจติดตามการดำเนินการจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการ COVID and Home Isolation ประจำอำเภอเมืองลำปาง ที่ห้องประชุมชั้น 3 อาคารโภชนาการของโรงพยาบาลลำปางนะครับ หลังจากที่พบว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดลำปาง ก็มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ เขาก็มีการเร่งค้นหาตัวผู้ป่วยเชิงรุก ผ่านการตรวจคัดกรองด้วยชุดตรวจ ATK ในแต่ละชุมชน ก็หวังที่จะลดความเสี่ยงในการแพร่กระจายเชื้อเป็นวงกว้าง แล้วก็หากพบผลเป็นบวกเนี่ยนะครับ ผู้ป่วยก็จะต้องติดต่อศูนย์ปฏิบัติการ COVID and Home Isolation ประจำอำเภอ เพื่อที่จะประเมินอาการแล้วก็ประเมินความพร้อมในการรักษา ไม่ว่าจะเป็นแบบ HI ภายใต้การดูแลของแพทย์แล้วก็บุคลากรทางการแพทย์ โดยจะมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ด้านอายุรกรรม แล้วก็กุมารแพทย์ให้การดูแลรักษา แล้วก็ติดตามอาการของผู้ป่วยจนครบ 7 จนถึง 10 วันนะครับ